ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
อ๋อมันให้ อุ๊ยอะไรอะ
ขุดขุดขุด
อะไรอะทำอะไรเราไม่ได้หรอกแบล่
อ่ะ เอ้า
ไม่นะทุกคนเดี๋ยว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 
เอ้า สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ดีซีโร่ นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแกล้งเพื่อนนั่นเองนะก็คือฟิล์มหนึ่งสองศูนย์เก้านั่นเองนะครับครั้งนี้คือผมจะมาแกล้งนะเราไม่ได้แกล้งนานมากเราก็จะมาแกล้งมันเยอะขึ้นเลยนะครับทุกคนนะคือครั้งนี้ครับทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นงูอนาคอนด้านั่นเองนะคือผมเคยแปลงร่างไปแล้วแหละแต่มันนานมากแล้วผมก็นึกได้อยากจะแปลงร่างเป็นงูอนาคอนด้าแกล้งฟิล์มนะครับเพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้แกล้งฟิล์มไงผมก็จะมาแกล้งฟิล์มบ้างนะครับทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ไปเลยนะกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเอาสักให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น sub ไปเออนะเราจะ หนึ่งแสนห้าหมื่น sub แล้วกดให้ถึงด้วยกันนะครับผมโอเคแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแปลงร่างเป็นแบร์กิวเอาชีวิตรอดในโลกแห่งป่าลึกหนึ่งร้อยห้าสิบล้านวันนะครับผมเชดโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองของผมเลยนะทุกคนผมเป็นกำนันหมู่บ้านนี้เว้ยทุกคนใช่ผมจะทำอะไรในหมู่ในหมู่บ้านนี้ก็ได้เว้ยเดี๋ยวนะไปปล้นของชาวบ้านดีกว่าทุกคน
เอ้า อืม จะปล้นของเลยเหรอ
นี่วันแรกเลยมาปล้นของชาวบ้านนะครับนี่ชุบอุ้ยได้เหล็กมาได้ตั้งสามเอ้ยใครตีผม
เดี๋ยวเราจะแกล้งนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีไม่มีเรา
ผมว่ามันต้องมีมดมดอะไรอะมดมดตะนอยแน่เลยวะทุกคน
เอ้าเซิร์ฟค้าง
มันป่าลึกไงเดี๋ยวนะมันป่าลึกแบบไม่ไหวเลยอะพวกสัตว์ประหลาดก็ชอบเยอะอะผมพูดอะไรได้บ้างเนี่ยอืม
เซิร์ฟค้างนะครับทุกคน เอาค้างค้างค้าง
ชึบดูเหมือนว่าคอมผมจะ lag นิดหน่อยนะทุกคนไม่ lag เน็ตผมไม่
เออ
lag ทุกคน
อ๋อ
ชึบเอ้ยเสียงอะไรอะเสียงเหมือนลิงเลยอะมันคือเสียงอะไรอะ
สีชาวบ้าน
เสียงแอ้วเมื่อกี้นั้นทุกคนผมกินบลูเบอร์รี่ก่อนโอ้โห
เดี๋ยวผม เปิดกล่อง
ป่านี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนผมต้องทำการแบบว่าไปตามล่าสัตว์ด้วยวันเนี้ย
อันนา
เฮ้ยเนี่ยมันแอลอีกแล้วอ่ะวันนี้ผมจะไปตามล่าสัตว์ก่อนแล้วกันทุกคนผมขอโดต้นไม้กลางเมืองแล้วกันทุกคนเป็นหมู่บ้านผมผมทำอะไรก็ได้ผมไม่ผิดเว้ยทุกคน
เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะเขียนว่า ไข่น้องหมา คอกี้
จืบจืบอื้อหือโละแตกเข้าไปทุกคน
นี่กัน สมมติว่าเขียนผมเขียนว่าไข่คอกี้แต่มันเป็น
ผมน้ำเอ้ย ผมได้ยินเสียงตีบวกเดี๋ยวนะ
แต่มันเป็นไอ้นี่นะครับแต่มันเป็นไข่
ผมได้ยินเสียงตีอ่ะแป๊กแป๊กแป๊กอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี้ย
ไข่งูอนาคอนด้า จึ๊บนี่
ชืบผมครับอันนี้ก่อนแล้วกันชืบครับเอ้ยเราได้อะไรมามันคืออะไรไข่น้องหมาคอกี้ชึบเฮ้ย
นี่ให้ไป
มันใช่หมาเหรอวะมันกินหมาเข้าไปเหรอทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยหมาหมาบ้านผมเห่าเลยทุกคนชิบหายแล้วอุ้ยสงสัยหมาจริงทุกคน
<laughs> มา คืออนาคอนด้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เชื่อเฉยเลย
มันไปไหนแล้ววะมันเป็นงูเหรอหายแล้วทุกคน
อันนี้ เขียนว่า
ผมว่าผมออกจากหมู่บ้านนี้ดีกว่าวะทุกคน
เขียนว่าไข่หมาคอกี้แต่ออกมาเป็นไข่งูอนาคอนด้า
ผมชักจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะตามล่าป่าใหญ่มันจะมีป่ามันจะมีตัวอะไรไหมทุกคนพูดก็พูดวนๆเฮ้ยผมเจอไข่นกว่ะทุกคนนี่เราทำไข่นกกระทากินนะครับวันนี้
เดี๋ยวผมจะเขียนคอกี้นะครับทุกคน
ชึบขุดรังมาด้วยได้ไม้มาวะทุกคนชึบชึบอือหือเฮ้ยจู่ๆฝนก็ตกทุกคน
เอ้ยฝนตก เดี๋ยวผมจะเขียนว่าเดี๋ยวนี้ผมจะเขียนว่าไข่งูอนาคอนด้าแล้วกัน
ไม่ไหวเลย อือผมได้ยินเสียงอะไรตีบวกอีกแล้วอะ
ไข่ งูอนาคอนด้า
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าขวานไม้ใช้ไม่ได้นะทุกคนชุบอืมละลาละลาละลาเอ้ยโอ้โหผมว่าไบโอมนี้มันต้องมีของสัตว์แบบน่ารักน่ารักแน่เลยทุกคนสัตว์อะไรที่มันน่ารักน่ารักทุกคนลองคิดมาดิเช่นอะไรเช่นแมงอีนูนเอ้ย
นี่ นี่นี่นี่ ชึบ นี่นี่นี่
มันคืออะไรอะ
ไข่งูอนาคอนด้า
ไข่งูอนาคอนด้าเดี๋ยวแล้วผมจะวางทำไมถ้ามันเป็นไข่งูอะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูเพื่อหมามันกินงูไปอีกทีนึงนี่ไง
หรือวางดู
นี่ไงทุกคนหมามันกินงูไปจริงด้วย
เฮ้ย
น้องหมา
คอกี้
น้องหมาสุดน่ารักอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันทุกคนไข่แตกอันนี้คืออะไรอ่ะผมให้ไข่หมากินได้ไหมไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยผมจะเลี้ยงหมาแล้วเฮ้ยเจอนกอะไรอ่ะ
อนา
นกจิตจิตเหรอ
คอนด้า
เราเจอนกจิตจิตว่ะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตีมันได้ไหมอ่ะจิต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 เฮ้ยเฮ้ยเอานกไปไหนแล้วอ๋อนกไปดูแล้วทุกคน
นี่ ไข่ ไข่เป็ดแล้วกัน
เดี๋ยวนะนกอืม
นี่เราจะให้ไข่เป็ดไป
อืม เออโอ้โหผมผมผมว่าแม่งแหลกเกินไปแล้วทุกคนไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจอนกอะไรเนี่ย
เอ้า นี่
นกมันกินบลูเบอร์รี่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอ้ยเราเจอไข่อะไรกะไข่เป็ดไข่เป็ดว่ะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไข่เป็ดตรงไหนวะเป็นงูเลื้อยยังใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวนะ
โอ้ยเดี๋ยวผมลืมแปลงร่าง
เฮ้ยผมว่าผมไม่กลัวว่ะงูก็มาเหอะ
อนาคอนด้า
อืมตีไม่ได้เฮ้ยจะกัดหมาจะกัดหมาผมทุกคนผมต้องเอาหมาหมาไปสู้กับงูหนึ่งล้านตัวทุกคน
โอเค เออ นี่
หมาหนึ่งล้านตัวปะทะงูอนาคอนด้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนไม่ไหวเลยเฮ้ยอะไรมันกินหมาผมหมองูมันกินหมาเหรอทุกคนเฮ้ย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 งูเฮ้ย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 เลยจิ๊ดจี๊ดเฮ้ยมันกินหมาจริงด้วยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องป่กป้องหมาผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวว่ะเอาไงเอาไงดีวะทุกคน
กัดหมา เอ้ยนี่ นี หมาตังไง
ชุบผมว่าผมต้องต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆเว้ยเดี๋ยวนะผมดูโอ้โหดูดิโคตรโหดอ่ะทำไมงูมันโหดจังวะทุกคน
นี่ จึ๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูงูมันกัดต้นไม้ทุกคนงูกินต้นไม้ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเสียงคนน่ากลัวยีน่าเกลียดอ่ะ
กัดต้นไม้กัดต้นไม้กัดต้นไม้
เดี๋ยวนะผมจะทำการเป็นแบล็กิวที่สุดยอดแห่งนินจาโกรทุกคน
ไปไหนแล้ววะ
อือหือดูเหมือนว่าเอ้ยหมาเรามีเยอะๆทุกคนเดี๋ยวนะงูเหมือนจะหายไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว
ไม่หายหรอก
เดี๋ยวนะ
เย
งูมันเหมือนไส้กร่อกเลยทุกคน <laughs> งูหรือไส้กรอกวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมันตามผมมาแล้วทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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 โอ๊ยไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลยดิเอ้ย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 
งู เอาค้าง เอาค้าง
เดี๋ยวนะเอ้างูไปแล้วผมไปริมชายหาดดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาค้างค้างค้าง
ดูเหมือนว่าเน็ตผมจะแหลกนะทุกคนไปริมชายหาดดีกว่าวะชึบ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 ริมชายหาดน่าจะมีแต่ของแบบน่ารักน่ารักแบบปูเสฉวนเสฉวนเฉยเสฉวนนะไอ้ทุกคนนั่นนั่นเออ
ไปไปไป ฮะ
ผมพูดอะไรไม่รู้คนผมกลัวงูนะทุกคนในชีวิตจริงผมก็กลัวนะงูอ่ะผมกลัวงูกลัวแมงมุมทุกคนโอ้โหโคตรน่าเกลียดน่ากลัว
เออแหลกมากเลยโอ้โอ้แหลกแหลก
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงงูมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยงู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 
นี่ โอ้
เอานกไปกินในงูงูเอานกไปก่อนไม่ต้องมากินกู
เราจะให้
เฮ้ยงูงูมันมาทุกคน
เราจะให้อันนี้แล้วกัน
อุ้ยงูมันกลัวน้ำใช่ทุกคนงูมันกลัวน้ำถ้าเกิดมัน
งูอนาคอนด้าว่ายน้ำได้นะ
ถ้าเกิดมันจะกินผมอะมันต้องจมน้ำก่อนเว้ยทุกคน
เฮ้ย
มันมาหาผมไม่ได้เห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมดูดิงูมันกลัวผมจริงเฮ้ยเดี๋ยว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 
งูว่ายน้ำ
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาทุกคนชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยงูมันดำน้ำไม่ได้ทุกคนเออ
ฮึบ เออ
นี่ไงงูดำน้ำไม่ได้
ฮ่างูที่ไหน
โอ้
งูที่ไหนว่ายน้ำไม่ได้
ถึงกับแหลกถึงกับค้างถึงกับหน่วงเลยทุกคน
งูมันว่ายน้ำได้นะ
ชุบผมกลับมาแล้วทุกคน <laughs> ฮ่าตายแล้วเกิดใหม่งูมันตามผมไม่ทันแน่ผมจะจุกงูไปก่อนนะทุกคน
โอ้ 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 แหลกมาก
ชุบผมจะออกไปในป่าใหญ่ป่าลึกป่ากลิกป่ากี้นะทุกคนเอ้ยเฮ้ยเน็ตก็แหลกอุ้ยเน็ตก็แหลกอุ้ยเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงงูอีกแล้วเหรอ
มา เสียงงูมาจากไหนเอ่ย
อะไรอะ งูเกาก็เงา <laughs> เฮ้ยไม่เล่นดีกว่าทุกคนอย่าไปเยี่ยงอย่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใครปายาใส่ผมวะเดี๋ยวนะทุกคนป่านี่มันป่าอะไรวะทุกคนผมจะตั้งชื่อป่ามันเป็นป่าป่าดงสุกแล้วกันทุกคนป่าดงสุกเฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย
อะไรอะฝน ฝนยาพิษเหรอ
ฟิล์มยังไม่เคย
โลกนี้มีฝนยาพิษด้วยเหรอทุกคนผมจะเอาชีวิตรอดร้อยวันไม่ได้เลยอะ
ฟิล์มยังไม่เคยโดนปืนแรงโน้มถ่วงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาปืนแรงโน้มถ่วงมา
เดี๋ยวนะ ผมเจอรังนกอีกแล้วรังนกมันเกลื่อนมากเลยอะผมเอาไข่นกให้งูกินได้ไหมอะมันจะกินไหมอะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยชิบหายแล้วมันคือเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เอาไข่เอาไข่ไปกินเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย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 เอาไปกินเอาไข่นกไปกินเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย เจอแรงโน้มถ่วงไปหน่อย
เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะชิบหายแล้วงูสะกดจิตผมเหรอเฮ้ยมันทำได้ไงอะ
นี่
ผมเอาออกไปเอาออกไปออกมา
นี่
ไม่เอาเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไม่เจ็บหรอกแบล่มันเอาผมไม่ลงหรอกผมมันมันนักแกล้งสุดยอดแห่งนักแกล้งไว้ทุกคนแกล้งคนดูไปก็โดนคนดูด่า
อุ้ย จะไปไหน
เฮ้ย จับผมไม่ได้ทุกคนแอบแอบในนี้ผมแอบในนี้เอ้ยมันฆ่าผมไม่ได้หรอกผมแอบในนี้
หากันอยู่ไหนนะ
เฮ้ยมันหาผมไม่เจอทุกคนมันหาผมไม่เจอมันหาผมไม่เจอ
อยู่ไหนนะ
หาผมไม่เจอหาผมไม่เจอโอ้มันจะบล็อกขว้างบล็อกขว้างเลยดูดิ
หุย หุยฟิล์มอยู่ไหนีวะ
ห เป็นงูหรือเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 
มันอยู่ไหนนะ
มันไม่เห็นผมทุกคน
ฟิล์มอยู่ไหนนะ เฮ้ยเฮ้ย
งูมันเอาผมไม่ลงหรอกทุกคนบอกแค่นั้นแหละผมมันนักจุกไง เดี๋ยว
อ๋อ
ผมมันนักจุกไงทุกคนหายตัวไปชุบชุบเรียบร้อยผมหายตัวแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยหายตัวทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับเป็นคนก่อน
ชุบชุบ <laughs> โคตรเนียนอะแบกิวมีพลังพิเศษก็คือการพลางตัวนะทุกคนนี่ไงชุบผมแบบขุดดิ่งลงมาเลยมันไม่เห็นผมแล้วล่ะเนี่ยผมรอดเดี๋ยวเสียงอะไรชิบหายแล้วเอ้ย
ไหนอะ เฮ้ย <laughs>
ขออภัยในคำหยาบครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามผมมาถึงนี่เลยเหรอเดี๋ยวนะผมขุดเหล็กเอาของก่อนแล้วกันทุกคนชึบ
เฮ้ยเสียงอะไรเอ่ย
อุ้ย โอ้โหแล้วเล่นถึงวันอะไรแล้วไม่ได้นับวันเลยทุกคนผมจะเอาชีวิตรอดร้อยวันเดี๋ยวผมกลับมาเจองูอนาคอนด้าใหญ่ยักษ์ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยชุบนี่ไงเป็น step ของแบล็กิวไม่ตายนี่ไงเป็นไงทุกคนมันได้ยินเสียงงูอยู่เลยอะงูมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมจะเอาเพชรล่อนะ
ว่างูปลอมแน่เลยพญานาคป่ะเนี่ยมันหายตัวอยู่เปล่า
เอ้า
<sighs> ผมตาย
เอ้าไม่เรียงกลับมาเรียงกลับมา
ใช่ครับทุกคนผมตาย
จึ๊บ
แล้วผมก็ค้างแล้วผมก็แหลกแล้วผมก็คลี่เว้ยทุกคนแล้วผมคลี่เสร็จแล้วไงต่อ
เอ้า เอ้า
แล้วก็ขุดดิ่งสิครับจังหวะเนี้ย <coughs> งูก็เอาผมไปลงหรอกแบร่
เอ้าฟิล์มค้าง ฟิล์มเน็ตไม่ดีนะครับ
ชึบ ชึบเออเออเดี๋ยวนะผมโดนดึงมาเดี๋ยวนะ
เอ้าเพราะว่าผมดึง
หายแล้วมันดึงผมเอ้ย
เอ้า
ผมโดนตกลาวาฮะงงเน็ตผมแหลกทุกคนเน็ตผมกากเน็ตผมกากมากชึบชึบ
<laughs>
สามบีบีเฮลทุกคน
อ่า อ่านี่
สามบีบีเฮลเดี๋ยวนะทำไมเน็ตผมมันเอ้ยเกือบเกือบตายเดี๋ยวผมหนีมานี่แล้วกันทุกคนชึบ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 ใช้เหล็กอุดเลย
ผมให้อันนี้นะ
ไม่ไหวจริงวะทุกคนเดี๋ยวนะ
นี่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 
ผมว่างูมันจะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เพชร
จู่ๆผมก็เกิดมาเจอเพชรทุกคนผมให้น้องหมาเป็นบอดี้การ์ดให้ผมแล้วกันนี่ถ้ามันมีอะไรมันจะได้กิน
นี่
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยม เดี๋ยวงูมันเลี่ยมว่ะเอาเลยช้าเหลี่ยมไม่ได้หรอกเออเดี๋ยวได้เพชรมาเม็ดหนึ่งด่าไปไงงูทำเอ้ยเดี๋ยวมันให้ของเราเหรอ
เดี๋ยวเราล่อก่อน นี่ นี่นี่ตามมา
ชึบงูมันให้ของเราเหรอทุกคนเฮ้ยขอบคุณมาก เฮ้ยโย่ว่ะงูโคตรโย่ว่ะเฮ้ยมันเฮ้ยงูมันช่วยเราอ่ะเฮ้ยอ๋อมันให้
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
อุ้ยอะไรอะ
ขุดขุดขุด
อะไรอะทำอะไรเราไม่ได้หรอกแบล่
อ่ะ เอ้า
ไม่นะทุกคนเดี๋ยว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 มันเอาผมมันเอาผมนี่
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันรอดว่ะ
ผมรอดไงประเด็นคือ
อ่ะ
ไม่รอด คือผมไม่รอดกันทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเน็ตกากมันเปิดแมปมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมทำการเอาอะไรเดี๋ยว
<laughs> เอ้ย เหมือน เหมือนผมลงมอดหยุดเวลามาแกล้งฟิล์มทั้งที่มันไม่ได้หยุดเวลาทุกคน
ผมขุดตรงนี้ออกให้หมดได้ไหม ผมขุดตรงนี้ออกให้หมดเลยโต๊ะ
ฟิล์มเน็ตไม่ดีทุกคนเดี๋ยวผม
โห
ที พีไปหาฟิล์มนะ
โต๊ะพึมพึมอ่ะเออแล้วผมเกิดตรงนี้แล้วผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรวะทุกคนผม
ที พี หนึ่งสองศูนย์เก้า
ลองขุดเข้าไปข้างในได้ไหมโละโอ้โหขุดได้ไหมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูงูงูเหลือมงูเหลือมหางไหมงูเหลือมหางไหมทุกคนชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกลับหมู่บ้านผมดีกว่าหมู่บ้านทรงเจริญผมหมู่บ้านทรงเจริญชึบชึบชึบโอ้โห
โอ้โห จึ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมูเอ้ยงูมันโอ้โหโอ้โหงูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะมันปักป้ายอ่ะ
เราคือ งู อนาคอนด้า
ปักป้ายว่าอะไรอ่ะ
มาฆ่าแก
เราคืองูอนาคอนด้าโอ้โห
นี่
นายเป็นงูอนาคอนหวันไม่ได้เหรออะไรอ่ะจะมาฆ่าแกโอ้โหไม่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 นายไปฆ่าฉันแล้วก็จู๊ฉันให้ได้ดิเนี่ย
นี่นี่
วิ่งตามฉันได้ทันดิแล่แล่ เฮ้ยเดี๋ยวมันตามทันได้ไงวะ
แป๊บหนึ่ง
นี่ไงผมมันนักนักปลาครั่วระดับประเทศไงเดี๋ยว
แม โทรตามอ่ะหยอกหยอก
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับทุกคนอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งแม่โทรมา แป๊บหนึ่งแม่โทรตามมาหยอกหยอกโอ้โห
<laughs>
ชุบชุบเดี๋ยวนั้นเลยนะนี่มันมันจะหิวหมาไว้ทุกคนงูมันจะหิวหมานะงูมันจะหิวหมาแล้วไม่ตามผม
เราจะฆ่าหมาฟิล์มให้หมดเลย คอกี้เหรอ
ผมจะวางกับดักงูไว้ทุกคนงูมันไม่ได้แอม
นี่ นี่
เอ้ยมันกินกำลังกินหมาอยู่ทุกคนผมใช้หมาเป็นตัวล่ออยู่ทุกคน ชุบ
เออ
ชุบแกล้งอ่ะผมมันนักแกล้งไงงูแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เออเราตกอ้าย
แอะ แอะเออติดกับดักมาดิโง่งู
เฮ้ยบังอาจ
ผมบอกงูแมงโก้นะทุกคนงูโก้จริงทุกคนจังหวะนี้นะทุกคนผมจะขุดออกชุบขุดออกแล้วหนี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 
เฮ้ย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 
หนีหนีหนี หนี
มาดิ
มันเอาผมไม่ลงหรอกแบร่
แป๊บนึง
วงการการแอบผมยืนหนึ่ง
เราเราอะไรวะเรา
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
ฉกแรงมากเลยนะ
เรายอมนายแล้วก็ได้งูน้อยมันจะเขียนอะไรวะทุกคนแรงอะไรอะแรงฉกแรงมากเลยนะไม่เชื่อไม่เชื่ออย่ามาละกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแรงฉกแรงอะลองฉก
แรงฉกเราฉก นี่
โอ้แรงจริงโอ้ไม่แรงจริงทุกคนเดี๋ยวผมหนีไปก่อนเลยกันผมเอาหมาเป็นตัวล่อต่อเอาหมาเป็นตัวล่อต่อทุกคนชุบชุบผมขี่นกได้ไหมนกยูงขี่ไม่ได้หรอชุบเดี๋ยวนะเอ้ยนี่ไงกำบังบังเกอร์ผม
<laughs> นี่ใครหมด โอ้ค้างค้างค้างเซิร์ฟค้างครับเน็ตแหลก
นี่เดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเน็ตผมน่าจะแหลกนี่เดี๋ยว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 
บังอาจ
เดี๋ยวนะทุกคนงูมันเดาผมไม่ได้เลยวะทุกคนผมไม่ให้มันกินผมหรอกให้ตายมันก็กินผมไม่ลงหรอก
เรา
ที่ผมตายมาผมโดน
มีตัวอย่าง
อะไรตายหมดเลยไม่ใช่เหรอคนโดนตกอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่
เอ้ยผมว่างูมันต้องกลัวงูฝั่งเดียวกันเว้ยทุกคนนี่นี่นี่เอาไปให้หมดเลยเอางูไปเอางูไป
เฮ้ยเอ้า
เอางูไปเอางูไปอู้หู
เอ้า ฟิล์มเสกแกล้งตัวเอง
เอางูไปดิแบล่โอ้โหการใช้ชีวิตแบกิวของเรามันก็สนุกเหมือนกันนะทุกคนโอ้โห
อย่าพึ่ง
ไข่นกก็น่าจิบเหมือนกันนะเฮ้ยมันเขียน
อ่านอ่านอ่าน
เดี๋ยวอะไรมันตามผมอะคืออะไรอะงูมันเขียนอะไรมาเรามีตัวอย่างนะตัวอย่างคืออะไรอะ
เออ iron
ตัวอย่างอะไรเหรอ
golem summon iron
ทำไมงูมันเทิดหดมันจะฉกผมตอนไหนก็ไม่รู้เลยทุกคนผมกินแอปเปิลรอแล้วกัน
ดูนะ
เฮ้ย golem ว่ะเฮ้ยมันออกออก golem เลยเหรอ
นี่
โอ้โห รอรอรอมังกรได้ไหมมังกรอะไรเงี้ย
มังกรเหรอ
เดี๋ยวตีมังกรไม่ได้หรอก Wither อะไรเงี้ยแล้วว่าไม่ตายหรอกว่ะนายน่าจะไปสู้ Wither เทพแห่ง
Wither เหรอ
มายคราฟ ได้อ่ะอือหือไม่ได้หรอกอะไรอ่ะ blue egg ว่ะ
ได้ นี่นี่
ผมว่ามันทำไมเหมือนตัวมันยาวขึ้นเปล่าวะทุกคนไม่ยาวว่ะเฮ้ยมันกำลังสร้าง
ดูนะ
Wither ว่ะทุกคน
ดูดูดู
เฮ้ยมาแล้วผมหนีก่อนหน้าจอมืดมากผมหนีก่อนแล้วกันดูนะคอยดูผมแล้วคอยดูนะทุกคนมันจะทำได้ไหมคอยดูสิ
อือ
เฮ้ยบึ้มไหมอ่ะบึ้มโอ้ว้าวเยสอะไรอ่ะไม่เห็นฆ่าได้เลยอ่ะ
อืม
นายไม่เห็นฆ่าได้เลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหม
ฆ่าได้จริงเดี๋ยวนะทุกคนมันฆ่าได้จริงว่ะ
Ender Dragon ก็ได้นะ
เอิ่ม เดี๋ยวนะผมว่าชิบหายแล้ว
เฮ้ นี่
มังกรเลยเหรอวะ
อ้าวทำไมเสกมังกรไม่ได้อ่ะ
มังกร ทีเดียวหายเลยเหรอ
ลืมแกล้งฟิล์มอ่ะ
นั่นนั่นก็เป็นงูเทพดิเราเป็นพญานาคนี่เป็นงูแหละถามจริงเหอะนั่นคงไม่ใช่อนาคอนด้าแล้วนั่นคงเป็นพญานาคอะทุกคน
ต่อไป ถึงคิวนายแล้ว
นี่มันเขียนอะไรต่ออะอะไรอะต่อไปถึงคิวนายอ่าไม่ได้แอมหรอกแล่ให้ตายนายก็ทำแล้วไม่ทันหรอกนี่เราแอบลงนี่เลย
ไม่ได้แอมเหรอ เราจะขังฟิล์มนะครับ
งูอ่ะมันมองไม่เห็นหรอกมันต้องดมกลิ่นถ้าผมไม่ขยับงูมันก็จะไม่เห็นผมใช่อันนี้เป็นความรู้ถ้าผมไม่ขยับมันก็จะไม่เห็นผมผมจะไม่ขยับทุกคน
นี่ เดี๋ยวผมจะทำ
อืมสายตามันเอาผมไม่ลงหรอกเดี๋ยวนะมันไปไหนอ่ะมันไปไหนวะทุกคน
ทำกรงขังนี่มานี่เลย
ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ทุกคนตรงนี้มีที่ขุด pickaxe ขาวเฮ้ยอะไรวะอะไรอ่ะ
นายโดนเราขัง
โอ้โหโอ้โหดูเหมือนว่าผมจะแหลกทุกคน
ฟิล์มค้าง
มันทำอะไรวะเนี่ยมันทำกรงเหรอมันจะขังผมเอาจากกรงเหรอทุกคนอือหือชิบหายแล้วไงล่ะ
ตาย
อะไรอ่ะมันพิมพ์อะไรมาอีกอ่ะ
ตายตายตายโดนแน่
ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าเราอย่าเพิ่งฆ่าเรา
นายหนีไปไหนไม่ได้หรอก
เรามีอาหารอร่อยอร่อยมาให้นายกินด้วยแหละชึบอะไรอ่ะโอ้โหหนีไปไหนไม่ได้เรามีอาหารให้ให้นายกินด้วยแหละนี่เอานายเอาไปกินดินายกินแล้วมันจะมึนนะทุกคนนายกินแล้วมันนายจะมึนก่อนนะทุกคน
เฮ้อ ไม่ให้ไปไม่ให้ไปเฮ้ย
ไปแล้วช้า ไปแล้วช้าโอ้โหมันอยู่ทุกคนจังหวะมันนี่แหละโยโย่ไปแล้วโย่เฮ้ยมันตามผมไม่ได้ผมว่าเทพเออ
เฮ้อ นี่
ผมหนีไม่รอดจริง ผมยอมก็ได้เอาเอาอันนี้ไปสั่งเวยแทนเราได้ไหมอะ
มา
อร่อยกว่าเราตั้งเยอะน้องหมาอร่อยกว่าเราตั้งเยอะโอ้โห
ถ้านายมอบเรา
น้องหมาเขาอร่อยกว่าเราตั้งเยอะนะ
จะปล่อยนาย
ไม่เอาเหรอ ถ้านายมอบเราจะปล่อยนายอ๋อเรามอบนายก็ได้
โอเคมอบไปใช่ไหม
เรามอบนายก็ได้โอ้โหนายต้องหันหลังก่อนอะประเด็นอะ
เฮ้ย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 ไม่มีทาง
โยโย่ใครจะไปยอมตัวง่ายๆวะ
เฮ้ย
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะเฮ้ยเดี๋ยวชิปหายแล้วไงล่ะผมว่ามันโกรธผมผมว่ามันโกรธผมชิปหายแล้ว
มานี่ลงไปเหมือนเดิม
โอ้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 เราเราล้อเล่นเราล้อเล่นนาย ค่อยๆคุยกันก็ได้ค่อยๆคุยกันก็ได้อะค่อยๆคุยกัน
ถึงเวลาที่
ค่อยๆคุยกัน
ฟิล์มต้องตายเอ้าผมว่าถึงเวลาที่ฟิล์มต้องตาย
โอ้ยชิบหาย ปืนนี่คุ้นๆ
เออ
อ้า
<laughs> ตายทั้งคนทั้งหมา
โอ้โห
โอเคครับ
ปืนทำลายล้างที่ผมชอบเอาไปแกล้งคนทุกคน
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
มันกลับมาทำร้ายผมแล้วไม่นะปืนทรยศ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะข้างหน้าอยากผมไปแกล้งใครเนี่ยทุกคนเราคอมเมนต์มาเลยนะครับผมกดไลค์ช่องฟิล์มด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคบ๊ายบาย
อือหือ หือ คือเหมือนว่า เฮ้ยงูมันน่าจะหายหรือเปล่าวะ เพราะจังหวะนี้ผมต้องแอบ